เรามาดูเจ้าช้างไวไฟครับ เจ้าช้างไวไฟมา ลงเกี่ยวใกล้ๆรถเกี่ยวเสี่ยนุ้ยครับ นี่คันนี้น่าจะไม่มีเทอร์โบครับผม น่าจะไม่มีเทอร์โบ แม่ดูว่าบั้นท้ายครับ น่าจะผ่านประสบการณ์อะไรมาหลายอย่างนะครับ รถเราก็จวดจ้าดอยู่ครับ ในหน้าเราครับ เส้นทางค่อนข้างที่จะแคบครับ เดี๋ยวเราจะมาดูครับว่า เจ้าช้างไวไฟจะลงเกี่ยวนาแปลงไหนครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ โอ้ ได้ไหนยาย นี่เจ้าของนาครับ มากับหลานสาวด้วย จักไฮ่ จักไฮ่นี่
สองไฮ่
สองไฮ่ ป๊าด เอา จะมาดูเจ้าช้างไวไฟครับ วันนี้ลง
ทุกปีมันแห้งนะ ปีนี้มันฝนตก
เอ้ย ขแมรยัง ฮะ ขแมร
ฮะ ขแมรนะ โอ้เอาจ้ะ
<laughs>
พอเพื่อนเนี่ยค่ะ
นี่ครับ ทีมงานเจ้าช้างไวไฟ มาจากไหนพี่
ชัยภูมิครับพี่
ชัยภูมิ ชัยภูมิ ติดตามช่องเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์บ้างเปล่า วันนี้มาดูทีมงาน เอ้ยพี่ เครื่องอะไร มิซูบ่ 6M61 นะ ของเจ้าช้าง โดยมากจะเป็นของมิซูครับ มีโบปะเนี่ย โอ้ ยังไม่ลงโบนะ สงสัยจะสถานทุ่งแน่นอนเลยครับ <laughs> เจ้าช้างมาจากชัยภูมิครับผม เอา เดี๋ยวจะได้ดู จวดจ้าด พี่นายใหญ่ สรอยเฮ้ย
สรอยเฮ้ย
สรอยเฮ้ยจ้ะ
โอ้ย โมตั้งแต่ปีพฤกษ์นี่អត់បាយថ្ងៃដែរនេះ
นี่เนาะ
กินข้าวกินมาเกี่ยวอ้อยปีพฤกษ์อะไร อ๋อ เกี่ยวในกรม
นี่ไง อ๋อ
នៅនេះណាខ្មែរ
นี่มาดูกระสัง นู่นมาจรวดกันเนาะ
โอ้ นี่รถนี่เนาะ
បាទ
พอตะปูนกีทานกระสัง
បាទ
โมปีกระสัง
นี่ทีมงานจากชัยภูมิครับ
อันนี้ก็เยอะแต่รถกีนี่ให้รถทับឆ្នាំ
นี่ไง อ๋อ เอา เดี๋ยวจะได้ดูช้างลงทุ่งครับ โอ้โห ช้างจะได้ลงทุ่งแล้วครับ ทุ่งใหญ่ ทุ่งใหญ่กว้างครับ
เดี๋ยวประมาณบ่ายนี่แหละ
โอ้โห พี่น้องครับ ข้าวงามมาก เจ้าช้างไวไฟ
ไปเกี่ยว ไปเกี่ยวตัวเขียวก่อนเนาะ
กี่ร้อยไร่แล้วนี่ เดี๋ยว กางอุ้มกางร่มก่อนนะครับ ของเรานี่ไม่สะท้านแดดเลยครับ สู้แดดไม่กางร่มเลยนู่น เกี่ยวอยู่เหมือนกัน นี่ครับ เดี๋ยวก่อน ประกอบตู้ก่อน พี่รถเกี่ยวปีไหนนี่
ปี 55 ครับพี่
ปี 55 ครับ ปี 55 ตัวใหญ่ครับตัวนี้ 48 ข้อ เอ้าทีมงานเสียไหนเนาะนี่ทราบชื่อหน่อย ทีมงานไหนนะ ป๋าชัยรัตน์ โอเคครับผมยังไงก็ต้องขอบคุณป๋าชัยรัตน์ด้วยครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะไปอยู่ใน YouTube เสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ นี่ จะได้ดูช้างเกี่ยวข้าวครับวันนี้ โอ้ยหอนหลายพี่น้อง พันไร่แล้วมั้งนี่ <laughs> เอาพร้อมแล้วครับ เอ๊ะตัวนี้น่าเกี่ยวเท่าไหร่พี่ ปากเกี่ยวเท่าไหร่2 เมตรเอ้ย3 เมตรบ่ ประมาณ3 เมตรนะครับ เอา โอ้เครื่องยนต์ ครับ ช้างตื่นแล้วครับช้างตื่นแล้ว อ๋อ เราจะได้ ดูเจ้าช้างไวไฟ เกี่ยวข้าวกข15ครับ โอ้เสียงครับพี่น้อง ไม่มีเทอร์โบนะแต่ว่าเสียงนี่ลั่นทุ่งเลยครับ ไปแล้วครับ วางน้ำมาลูกพี่ โอ้ ไปแล้วครับไปแล้ว โอ้ ดันเลยครับ ดันเอาเลย โอ้ ดูครับพี่น้อง จวดเลยครับจวดเลยครับ โอ้ อิซู 6M61 ครับ แม่คล่องตัวเลยทีเดียวครับผม โอ้โห เดินไม่ทันแล้วครับ ซูมเอา ซูมอีก นี่ครับ โอ้โห เสียงนิ่มมาก เสียงนิ่มมากครับ ไปแล้วครับ ไปนู้น ต้นยูคานู่นแหละครับ ไกลมาก โอ้โห คล่องแคล่วเลยครับ เอ้า ยังไงก็ขอบคุณ FC พี่น้องที่เข้ามาชมครับ โอ้ เจ้าช้างไวไฟ โอ้โห ดันไปแบบไม่มีการหยุดเลยครับ แจ๋ว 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 เอา ฝากขอบคุณเพื่อนๆ ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมครับ วันนี้ก็จบคลิปด้วยเจ้าช้างไวไฟเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอรุ่นไหนอีกเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูครับผม อย่าลืมครับ กดติดตามที่เพจ YouTube ชื่อเดียวกันเลยครับ เสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ TikTok ก็มีนะ ยังไงก็ฝากเข้าไปติดตามกันด้วยครับ โอ้โห ครับผม ขอบคุณมากครับ